ไม่ใช่พิเศษหรือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวก
ไม่มีครับไม่มี
หลาย
มากกว่า
ไม่มีครับ
คนมองว่าจะ
ทั่วไป
ไม่มี คือห้องที่อยู่เนี่ยอย่าเรียกว่าห้องพิเศษเลยครับคือบังเอิญว่าเราดัดแปลงถ้าเอาจริงๆนะครับแอร์เสียด้วยซ้ำครับนี่เอาพัดลมไปใส่2ตัว จริงๆอ่ะท่านจะต้องอยู่ในนั้น
ครับ
ท่านจะต้องอยู่ในเรือนจำครับ
ครับโอเคโอเค
แต่อยู่ดีๆเนี่ยท่านมีอาการแน่นหน้าอกแล้วก็มีออกซิเจนตก
ครับ
แล้วก็ความดันโลหิตสูงมากครับ
ครับ
แล้วทางอาจารย์หมอที่ราชทัณฑ์ท่านก็เก่งมากพยายามจะดึงความดันลงแต่ว่าดึงลงได้ไม่เยอะ
ครับ
แล้วก็อาการก็เหนื่อยหอบมากขึ้น
ครับ
ก็เลยต้องขอส่งตัวมาด่วนครับ
อาการคุณทักษิณเนี่ยคิดว่าจะต้องรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนานมากน้อยเพียงใด
คือในเบื้องต้นนี่ถือว่าอาการหนักครับก็ใช้เวลาครับแล้วเดี๋ยวยังต้องตรวจอีกหลายอย่าง
ญาติสามารถที่จะร้องขอให้เขาไปรักษาตัวที่อื่นอะไรได้ไหมคะ
คือถ้าโรงพยาบาลตำรวจถึงทางตัน แล้วเขาเห็นว่าทางโรงพยาบาลตำรวจรักษาไม่ได้เราก็ จะเขียนจดหมายว่าส่งต่อไปให้แพทย์ที่เชี่ยวชาญ
ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนถ้าญาติเขาร้องขอไปล่ะคะ
คืออันนี้ผมต้องให้ทางราชทัณฑ์ตัดสินนะครับ เรื่องนี้ผมอยากจะชี้แจงนะครับ
อยากขอให้ชี้แจงนิดนึงค่ะ
คือโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่ได้มีห้องเยอะ แล้วเผอิญว่าห้องที่มีอยู่นะครับ เดิมที่มีห้องอยู่เนี่ยเป็นห้องที่ ห้องพยาเราก็ด้วยความที่มาด่วนมาฉุกเฉินนะ
อืม
เราก็พยายามหาห้องแต่ในนี้ ห้อง ที่เราได้นำเสนอให้ผู้ป่วยมานอนเนี่ยเป็นห้องกักตัวคือเดิมสำหรับกักตัวผู้ป่วยโควิดเขาทำพื้นที่สำหรับเป็นห้อง ความดันลบห้องแยกอะไรเงี้ยครับก็เลยดูว่าจะเป็นพื้นที่กักได้ดีกว่า
ไม่ใช่พิเศษหรือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวก
ไม่มีครับไม่มี
หลาย
มากกว่า
ไม่มีครับ
คนมองว่าจะ
ทั่วไป
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
พิเศษ
อืม
ผมถ้านำเรียนตรงๆเนี่ยผมก็อายเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าหลายคนมองว่า
ห้องชั้นนั้นอะแอร์เสีย
อืม
แอร์ใช้ได้ไม่ได้ทุกห้อง ถ้าตามกฎหมายนะครับ
อ่า
ตามกว่า ผู้ป่วยที่ต้องโทษอายุน้อยกว่า 18 หรือ
อืม
16 นะครับแล้วก็ หรือผู้ป่วยที่อายุมากกว่า 70
อืม
ไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องพันธนาการ
แล้วการเฝ้าเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เป็นคนเฝ้าหรือตำรวจเป็นคนเฝ้าฮะ
เสียเงิน เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะเฝ้าฮะ3ท่าน
อ่า
ครับ แล้วก็มีตำรวจนี่เป็นกฎเลยนะฮะตำรวจพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ของปทุมวันสน.ปทุมวันก็ต้องส่งตำรวจมาเฝ้าครับ
อืม อืม
สังคมมีการตั้งข้อสังเกตอะค่ะท่านคะเพราะว่าเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนท่านไปไหนมาไหนได้มาสะดวกไม่เป็นไรแต่พอกลับมาเมืองไทยถึงป่วยก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงป่วยกระทันหันและป่วยหนัก
อืม
ท่านเอากันตรงๆนะ
ครับ
อย่างผมเนี่ยเดินไปไหนมาไหนดูดีแต่ผมก็ยังเป็นหวัดยังไอยังหอบ
อืม
นี่คือเรื่องจริงคือผมบางทีทุกคนป่วยเนี่ย คงไม่แบบเดินตัวงอถ้าไม่คือใกล้ บางทีทุกท่านก็
แสดงว่าท่านก็รู้ตัวมาตลอดอยู่แล้ว
ทราบฮะทราบ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ